สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาชมภาพโคกระบือนะคะ สวยๆนะคะ
วันนี้มีขนมจีนน้ำยารสแซ่บนะคะบอกเลยว่าแซ่บนะคะแล้วก็มีหม้อใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงลูกชิ้นนะคะน้ำจิ้มนี่ก็อร่อยมากนะคะรวมไปถึงน้ำสมุนไพรเย็นๆชื่นใจนะคะเดินเหนื่อยเดินแล้วรู้สึกว่าหมดแรงสามารถที่จะกลับบ้านด้วยคูปองได้นะคะอุดหนุนครัวแม่บ้านมหาไทยรายได้สดนั่นเองนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันค่ะซื้อคูปองด้านตรงข้ามกับสอยดาวได้นะคะครัวแม่บ้านมหาไทยสุรินทร์ค่ะ
ขอเชิญเลยนะคะ ขอเชิญเลยนะคะ เช็คอินถ่ายรูปได้แล้วก็สอยดาวกับเราได้นะคะ
รออยู่นะคะ
เมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามีกระทะยี่สิบบาทด้วยอ่ะ อ๋อห้าสิบบาทไม่ขายนะคะยี่สิบบาทได้กระทะหนึ่งใบกลับบ้านเลยนะคะขอเชิญทุกท่านร่วมสอยดาว
ใช่ค่ะยี่สิบบาทค่ะ
พายโชคของเรานะคะยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะวันนี้รางวัลใหญ่เรายังอยู่เยอะเลยนะคะของดีมีทุกรางวัลนะคะทุกดวงดาวเลยนะคะ
เชิญค่ะบัตรราคายี่สิบบาทนะคะยี่สิบบาทนะคะมีของออกแล้วนะคะลงแล้วนะคะการดึงดวงดาวที่ถูกวิธีนะคะยังไงก็ถ้าสำหรับท่านใดไม่เข้าใจดึงไม่ได้สามารถเรียกเจ้าหน้าที่ไปดูได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะยังไงก็ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านบางท่านไม่เข้าใจบางท่านไม่ทราบดึงแบบกระชากแรงนะคะ
หรือได้รางวัลแล้วยังคะ
ขอเรียนเชิญนะคะคุณแม่นะคะ
อ๋ออ๋อกระติกกระติกขอขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปด้วยนะคะออกรางวัลใหญ่อีกแล้วนะคะท่านไหนที่ยังลังเลนะคะสามารถที่จะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาลุ้นโชคนะคะยี่สิบบาทจ้า
โอ้โห รางวัลใหญ่ออกอีกแล้วค่ะ
กระติกน้ำร้อนนะคะ
หมวกกันน็อกเด็กค่ะ หมวกกันน็อกเด็กนะคะ เราต้องป้องกันภัยทางท้องถนนนะคะ